ด้านหลังด้วยนะครับขอบคุณมากๆขอบคุณครับ ค่ะ
ได้ค่ะ
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวมาถ่ายกันตอนเลิกนะคะทุกคนเดี๋ยวถ่ายกันตอนเลิกนะเดี๋ยวถ่ายตอนเลิกนะคะ
เออ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
เออก็ให้รางวัลเสร็จแล้วก็เดี๋ยวถ่ายรูปด้านหลังนะครับผมเดี๋ยวเพราะว่าทางทีม
อ่ะหลบหลบก่อน ค่ะ
ครับพี่
งานดำดงได้จัดพ็อปไปแล้วนะครับผม
จัดพบไปแล้ว
ใช่
มึงจัดไว้ที่ไหนวะ
หน้าเมน
ครับ
เดี๋ยวเชิญ
ครับครับ
นี่กูหลอนมันคนเดียวยังไม่พออีกเหรอ
เราเราบอกกันไงเพราะว่าเออมันจะได้ไม่เสียเวลา
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
นะครับเพราะบางคนนั่งรอชมก็ขอเวลาสักครู่หนึ่งนะครับผม
ครับผม
เพราะว่ามีคนรักและเมตตาน้องเยอะแยะเลย
หลาม
ข้าวหลาม
ครับขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เออ
เอ๊ะไม่ต้องอันนี้ตังค์เดี๋ยวกูเก็บเอง ฝากฝากไว้ข้าวหลามนี่ข้าวโพด
อันนี้ตาเอออันนี้ไปเก็บที่นะ
ครับขอบคุณนะคะ
เก็บที่เก็บที่
ครับขอบคุณค่ะขอบคุณ มา
ขอบคุณนะครับขอบคุณที่รักกันนะครับขอบคุณที่เมตตามาโดย
ตัวอะไรนะ
จะโวยวายทำไมเนี่ย
มันเงียบ
เบลตัวอะไรนะ
ถ้ากู
ครับครับขอบคุณครับเดี๋ยวถ่ายกันตอนเลิกนะคะทุกคนเดี๋ยวมาถ่ายตรงนี้นะเดี๋ยวมาถ่ายทุกคนนะคะ
เลย
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับเดี๋ยวต้องถ่ายรูปเดี๋ยวต้องรอตอนลิเกเลิกเนาะขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ นี่คุกกี้ขอบคุณครับระวังนะครับ
ครับครับ ครับครับครับ
ระวังจะเหยียบกันนะครับ
ระวังนะคะระวังนะคะ
เดี๋ยวตอนถ่ายรูปตอนลิเกเลิกนะไอ้เดี๋ยว
ครับ
อะไรขอบคุณครับ ใครน่ากลัว ใคร จะดูไส้ลิเก อ่า นู่น โอ้โห นานา มีเจ็ดเก้าแปดไหม
กูไม่ได้
ไอ้แผงเนี้ย
กูไม่ได้ขายลอตเตอรี่
จะไปรู้ไหมล่ะเอามาตั้งห้าใบสิ
เน่เน่เน่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะฮะ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกความรักความเมตตานะครับ ของกู ของกู
เอา
เออเดี๋ยว ตอนลิเกเลิกเดี๋ยวค่อยถ่ายกันนะครับเอามานะฮะเดี๋ยวเราจะได้ชมการแสดงต่อนะครับเราอยากถ่ายกับทุกคนนะครับแต่ว่าเราเกรงใจท่านผู้ชมที่นั่งรออยู่ด้วย
ครับครับครับขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นะฮะขอบคุณที่รักพวกเรานะครับขอบคุณครับ โอเคครับ
นะคะขอบคุณค่ะ
ไปชมการแสดงกันต่อนะครับ
ครับครับครับขอบคุณค่ะ
มา ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกความรักความเมตตานะครับ
ครับครับ
เดี๋ยวตอนลิเกเลิกนะฮะเดี๋ยวถ่ายรูปกันนะครับมาถ่ายรูปกันตอนลิเกเลิก
ขอบคุณนะครับ
ช่วงนี้ขอเวลาสักครู่นะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ ขอบคุณครับ หล่อจริงๆแม่หนูชื่ออะไรจำหนูได้เปล่า
จำไม่ได้ ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับโอ้ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับขอบคุณครับจ้าลูก
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณที่รักกันนะขอบคุณค่ะ
ครับครับขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับครับครับ
โทษครับ โทษครับกูขอโทษแล้วนะจะมาเคืองกูไม่ได้นะ กูไม่ได้ตั้งใจเฮ
ไปไปไปไอ้หน้าหมา
ทำอะไรก็ไม่ถูกใจมึง
ครับครับขอบคุณค่ะเดี๋ยวถ่ายกันตอนเลิกนะคะทุกคนเดี๋ยวถ่ายตอนเลิกนะคะเดี๋ยวถ่ายตอนเลิกนะ อ่ะ ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แม่งไว้แล้ว
ครับครับครับ